เค
อ่ะล่าสุดค่ะ
ค่ะ
ลูกชาย
ผลักดันลูกชายแล้วค่ะเป็นไง
คือโอ๊ยตื่นเต้นเลย วันนี้เขา fitting ด้วยแบบแวะไปให้กำลังใจเขาแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คืออันเนี้ยต้องขอบคุณลุงโอพี่โอผู้กำกับเนาะ
เออ
ลุงโอเขาก็เคยเจอเลสตอนที่แพทเล่นเกมรักเอาคืนก็ไอตัวเล็กก็ไปเฝ้าเรา ก็คือเราอะพาไปกองด้วย
อืม
แล้วพอในเรื่องเนี่ยเหมือนจะต้องพี่แพนเค้กจะต้องมีลูกอะค่ะเขานึกถึงเรานึกถึงลูกเรานึกถึงหลานนะคะก็เลยโทรมาแพทเองก็ตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าเขาโตแล้วเนาะ ก็เลยบอกว่างั้นแพทขอคุยกับลูกก่อนว่าเขาเล่นไหม
อืม
เราก็คุยกับเขาว่าเรื่องเนี้ยหนูไม่ได้เล่นกับแม่นะ
อืม
หนูว่าจะต้องเล่นกับพี่แพนเค้กแล้วก็ มีลุงโอจำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขาดูว่าเขาจะเจอกับใครแล้วให้เขาตัดสินใจเขาบอกโอเคครับผมเล่น
อา
ใช่แล้วซึ่งแพทก็จะบอกอีกว่า แล้วแม่ก็ไม่ได้ไปด้วยเพราะแม่มีงานของแม่แม่ไม่ไปเฝ้าไม่ได้นะลูกอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคครับ
เออ พี่แพนรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมที่เขาแบบ
มากโอ้แพทเซอร์ไพรส์มาก
เออ
วันแรกที่เขาไปถ่าย teaser อะค่ะแพทกังวลมากคือแพททำงานแล้วแพทก็ถามเลขาตลอดว่า ใครก็ได้ช่วยถ่ายให้หน่อยได้ไหมแพทอยากรู้ว่าเขา
อืม
ทำได้ไหมอะไรเงี้ยพอเขาถ่ายส่งกลับมาโอ้โหเราแบบ แล้วยิ่งพอเราเห็น teaser เราก็แบบ เออเขา
เออ
คือเรียกว่าเลือดแม่แรง
ทำได้ คือแพทรู้แล้วจุดอ่อนของเขาคือแม่
อืม
ต้องไม่มี
ถ้าเราอยู่ต้องไม่มีแม่
ถ้าไม่มีแม่ทุกอย่างจะดีหมด
ก็จะไม่งงแงก็จะไม่อะไร
ถ้ามีแม่ปุ๊บทุกอย่างจะ fail หมดที่รู้อ่ะก็เพราะจากการขี่ม้าด้วยค่ะ
เออ
อืม
เหมือนคุณครูสอนขี่ม้าทุกครั้งที่เราไปเฝ้าอ่ะครูจะบอกว่าอยากให้คุณแม่ไปนั่งด้านในได้ไหม
ไม่อยากให้เห็น
เพราะว่าเขาสมาธิเขาจะอยู่ที่เราเหมือนเราดุมากเหมือนแพท
อืม
จุกจิกมั้งคะหรือดุมากจนเขากังวลว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันถูกต้องหรือเปล่าแม่สายตาแม่กำลังว่าเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะไม่โฟกัสกับคนอื่นเขาก็จะคอยเหลือบมามองเราว่าตอนนี้แม่เราอยู่ในอาการอะไร
อืม
ก็เลยตัดปัญหาว่า แยกย้ายกันไปเติบโตเถอะลูก
อย่างแพทเองเห็นแววในการแสดงเขายังไงบ้าง
เอาจริงๆไม่มีแล้วกังวลมากอย่างที่แพทบอกแพทกังวลมากเพราะเขาว่าเก่งกับแม่คนเดียวหมายความว่าพี่ๆจะเห็นเขาเต้นเก่งพูดเก่งอยู่ในช่องทางของแม่
อ่า
อยู่กับเรา แล้วเวลาเราพาเขาไปทำงานเรารู้สึกว่า เหมือนเขาทำได้แบบเรารู้สึกเขาทำได้กว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะเป็นเพราะเราจุกจิกแล้วเราก็คง คิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราปล่อยเขาไปจริงๆอ่ะ อ๋อ ไม่มีฉันเธอก็ทำได้
อื
ทำได้ดีกว่าตอนอยู่กับฉันอีก
เออเออ
ใช่ค่ะ
อย่างตอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยมีติวเข้มไหมคะว่าแบบท่องบทอะไรเงี้ย
ไม่มีเลยแพทอะวันนี้ก่อนออกมาทำงานอะแพทพูดกับเขาคำเดียวว่าให้ฟังลุงโอให้ฟังผู้กำกับเยอะๆไม่ต้องโฟกัสให้ฟังว่าเขาต้องการอะไร
เออ
แค่นั้นพอ
เราไม่ช่วย train เหรอ
ไม่ค่ะ แพทเป็นอย่างนี้เลยแพทไม่สามารถสอนอะไรเขาได้ อารมณ์เราด้วย ไม่ต้องไอ้ประเด็นนี้เลยนะการบ้านเนี้ยแพทยังไม่สอนลูกเพราะ เราจะมีความปรี๊ดตลอดเวลาเราจะมีความว่าเอ้ยทำไมทำไม่ได้ตลอดเวลาใช่ไหมแพทตัดปัญหาว่าลูกเลิกเรียนมาเนี่ย ส่งเขาไปเรียนพิเศษเลยให้ครูเป็นคนสอน
อืม
เราอะกลับมาเราจะจอยกันอย่างเดียวคือเราจะเล่นกันอย่างเดียว ในโหมดของเราคือเวลาลูกกลับมาการบ้านหรืออะไรเงี้ย ไปคุยกับครูที่เรียนพิเศษแต่อยู่กับเราอะเราอยากให้สนุกเนาะ เพราะเราไม่สอน
เรียกว่าเป็นเจ๊ดันเต็มที่ไหมหลังจากนี้
แล้วแต่เขาเลยคือทุกอย่างแล้วแต่เขาคือตอนนี้เขาแพทว่าเขากำลังหาว่าเขาชอบอะไรอย่างตอนแรกก็บอกชอบขี่ม้า
อืม
ตอนนี้ก็คือไม่ชอบขี่ม้า เราก็บอกว่าไม่ได้ แม่หมดไปเยอะแล้ว
ต้องขี่ต่อ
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 ทำไมไม่บอกตอนที่แม่ยังไม่ลงคอร์ส
เออ
เข้าใจไหม
ตอนนี้ลงไปแล้วก็อยู่ต่อ
เกือบซื้อมาแล้ว
อ๋อ
เกือบซื้อมาแล้ว
ล่าสุดถ้าแม่ซื้อตัวนี้หนูจะขี่ม้าบอก
เออ
ขี่ไปก่อนลูก
แล้ว
ให้มันแบบหยิบ
แล้วตอนนี้เขาสนใจอะไรเป็นพิเศษพี่แพทการแสดง
เขาค่อนข้างที่จะสนใจทุกเรื่องยกเว้นการเรียน อันนี้จริงๆแล้วทุกคนบอกอุ้ยแพทอย่าไปพูดอย่างนี้แพทบอกมันคือเรื่องจริงฉันพูดได้เพราะเขาสนใจระบายสีขี่ม้า
กิจกรรม
กิจกรรมเต้นอะไรโอ้โหเขาเรียนรู้เร็วมากอย่างคลิปล่าสุดที่เต้นกับพี่จันจิอ่ะทุกคนเซอร์ไพรส์หมด
อ่ะอ่ะ รอบเดียว
บอกว่ามันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นอันนั้นคือเขานะเขาดูเราทำ
เออ เออเออ เออเออ
แล้วบอกว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เรื่อง
การเรียน
ท่องจำเรื่องเรียนเนี่ยเขาเอาหมด
เอออ่ะอย่างวันนี้ไปถ่าย teaser เขากลับมาเขา feeling เขายังไงบ้างเขาชอบเขามาเล่าอะไร
คือส่วนใหญ่อะอย่าง เขาจะค่อนเวลาเขาอยู่ที่ทำงานเขาจะเก๊กกับแม่มากๆเขาไม่ค่อยพูดแต่เราก็จะถามแค่ว่าวันนี้สนุกไหมชอบหรือเปล่าโอเคไหมเขาก็จะตอบง่ายๆว่าชอบครับ
อ่ะ
จบเราก็คือจบถ้าเขาไม่ชอบ เราจะไม่กดดัน
เราฝากฝังกับผู้กำกับไว้ยังไงบ้างอ่ะด้วยความที่เป็นเด็กมันน่าจะ control ลำบาก
วันนี้เลยนะ
เออ
ฝากลูกแพทด้วยนะคะ
ไหวทุกคนเลยใช่ไหมพี่แพท
ไหว้ทุกคนฝากลูกแพทด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะถ้าน้องแบบเล่นไม่ได้
แล้วกับ
คือเรารู้เลยอ่ะ
เออ
เรามีแต่มืออาชีพ
เออ
พี่ป๊อกเปียธิดาพี่น้ำพึ่งนัทนิกาพี่เพนเค้ก
เออกับพี่แพนเองก็ต้องเล่นเป็นแม่ลูก
เออ
แม่ลูกกัน
กัน
ขอโทษนะคะขอโทษไว้ก่อนเลยก็จะแบบฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
เออ
แสดงว่าตอนแรกๆพี่แพทก็กลัวว่าเขาจะเสียงานเหมือนกันว่าแบบเอาลูกแบบไปเล่นอะไรเงี้ย
กลัวแบบชอบแต่ว่าหลัง
เขาใหม่มากคือแพทกลัวอย่างเดียวว่าทุกคนนะอย่าคาดหวังนะเขาใหม่จริงๆตอนที่เขาเล่นกับแพทอะเขาขวบ8 เดือนเขาไปเต้นโยกๆเอง แล้วที่เห็นตามสื่อหรืออะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกเขาเก่งกับแม่ ใช่ก็เลยแต่ feedback ดีค่ะลุงโอ๋ก็บอกว่า เขาทำได้แพทเขาทำได้
กลัวไหมว่าสมมติเล่นไปแบบยังไม่จบเรื่องแล้วไม่เอาแล้ว
เบื่อ
กลัวม
แม่
แล้ว
าก
ไม่เอาแล้วแม่
แต่คิดว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้น
บทเยอะไหมพี่แพทเรื่องนี้
ถามมาแล้ว
ทั้งเรื่อง
ไม่เยอะ
อ๋อ
อ๋อก็เลยโลงใจหน่อยโล่งอกระดับหนึ่ง
ถามมาแล้วไม่เยอ
อ่าเอออ่
เออ
ะ
า
และอีกอย่างหนึ่งเราก็เลยบอกไปก่อนเลยว่า ลูกเราพูดไม่ชัดนะ
อ่า
อ่า
เออ <laughs> เข้าใจไหม
คือบอกเขาห้องบอกห้องไปหมด
รักอ่ะจะเป็นรับนะ
อ่า
หนูรักแม่หนูรับแม่อะไรอย่างเงี้ย ต้องค่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าถ้าเรื่องนี้ผ่านก็อาจจะมีเรื่องสองเรื่องสามตามมาใช่ไหม
แล้วแต่เขาเลยแพททุกอย่างคือแล้วแต่เขาเลยคือแพทเชื่อว่าตอนนี้เราไม่เหมือนเราตอนเด็กๆเนอะตอนเด็กๆเราก็จะฟังแม่ฟังแม่เราให้ทำอะไรเราก็ทำตอนเรา6 ขวบอะแต่ตอนนี้ยุคมันเปลี่ยนไปเขารู้เรื่องมากขึ้น แพทก็ใช้วิธีการคุยกันเป็นเพื่อนนะคะก็อยากทำไหมไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ ทำได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้น
อืมจริงๆพี่แพทมีเรื่องที่ต้องบังคับเขาบ้างไหม
มีค่ะ
ยังไง
พี่เลสจะเป็นแบบดื้อเงียบ เขาเป็นคนไม่เคยเถียงแม่แต่เขาแค่ไม่ทำ <laughs> อย่างเช่นเลส โอเคเลสหนึ่ง
อืม
เลสสอง เลสลูกโอเคลุกเลยอย่างเงี้ยคือบางทีเขาอินกับอะไรมากๆแล้วเขาก็จะเหมือนแบบหลุดไปเลยแล้วก็แบบอยากเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แพทย์รู้สึกว่าแพทย์โชคดีมากที่แพทมีเขาคือพอเราอยู่กับเด็กคนอื่นๆเราจะรู้เลยว่า
ต้องดุ
โหลูกเราเลี้ยงง่ายมากง่ายมากๆในระหว่างที่คนอื่นพูดเยอะแยะมากมายลูกเราพูดคำเดียว
อืมอืม
ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้แม่ผมอยากได้อันนี้ อยู่ดีๆก็อยากได้เฟอร์บี้
อืม
งงปะ
เออ
พยายามมาบิ้วเราเราพูดกลับไปคำเดียวว่า หนูเคยเล่นแล้ว แล้วหนูก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแล้วแม่ก็เชื่อว่าถ้าหนูได้เล่นอีกหนูก็จะเบื่อเหมือนเดิม
อืม
ไม่พูดแล้ว
อืมแล้วด้วยเออ
ดูเขาโตโตเป็นผู้ใหญ่กว่า
เขาโตมาก ก็อายุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเจอผู้ใหญ่เยอะ
เออ
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กแพทพาเขาไปทำงานตั้งแต่เขา3 เดือนแล้วเขาก็กลายเป็นเด็กเลี้ยงง่ายกินง่ายกินข้าวกองง่ายอยู่กับใครก็ได้
อยู่กับใครก็ได้
อืม
แล้วก็ไม่โวยวาย ไม่เล่นจนเกินงามอะค่ะ
แล้วด้วยความที่เอ้ยเรารักลูกขนาดเนี้ยพี่แพทเราเคยตีลูกบ้างไหม
ตอนเด็กๆค่ะยอมรับเลยคือแพทเลี้ยงแบบโบราณเลยอะไรเงี้ยคือแพทลองมาหมดทุกวิธีแหละเข้ามุมก็แล้วอะไรก็แล้วคือมันไม่ได้ผลกับลูกเรา เราก็โอเคถ้าอย่างนั้นอ่ะเราก็จะพูดด้วยเหตุผลก่อนว่าถ้าสมมุติเธอทำนมหก
โบราณมาเลย
เราเตือนแล้วนะเราถ้าหกเราจะตีแต่ถ้าไม่หกก็คือโอเค นางทำหกไงทั้งแก้ว
อืม
คำพูดของแม่ต้องศักดิ์สิทธิ์
อ่า
เราก็ตีให้รู้ว่าเจ็บหลังจากนั้นน่ะพอเขารู้ว่าอ๋อ เวลาแม่บอกว่าตีเนี่ยมันเจ็บแบบนี้นี่เองเพราะฉะนั้น ถ้าแม่พูดแล้วจะต้องไม่ทำจะต้องไม่ให้เจ็บแบบนี้อีกหลังจากนั้นก็ไม่เคยตีเลยค่ะหลังจากนั้นก็แค่เรียก
อืม
เขาก็เข้าใจอะไร
เขาจะดีดตัวไปเอง
แพทคือแพทบอกเลยว่าการเลี้ยงลูกอ่ะไม่มีแบบแผน ไม่มีการแบบว่าบ้านนั้นเลี้ยงอย่างนี้แล้วเราเลี้ยงอย่างนี้แล้วมันจะ perfect หรือมันจะลงตัว ขึ้นอยู่กับ วิสัยของพ่อกับแม่เลย
อืม
แพทผ่านหมดแล้วเนอะตั้งแต่ลูกยังเล็กดราม่าป้อนกล้วยป้อนข้าวอะไรก็ไม่รู้
อืม
เราผ่านหมดแล้วจนตอนนี้ลูกเรา6 ขวบแล้วแข็งแรงมากมันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าบ้านไหนถนัดแบบไหนเลี้ยงแบบนั้นค่ะขออย่างเดียวคือให้เขาเชื่อฟังเราเข้าใจแล้วเป็นเด็กดีก็พอ
อืม
อ่ะแพทขอถามเรื่องดราม่าก่อนหน้านี้เนาะ
ค่ะ
ที่ให้แฟนเด็กกราบเท้า
เข้าใจเลยอ่ะคือแบบบางคนเขาก็เฉยๆอะไรเงี้ยแล้วบางคนก็พยายามจะดราม่าคือเราเข้าใจเราอยู่ตรงนี้ซึ่งอันเนี้ยในตอนที่แพทคุยกับพี่นี้อ่ะเขาก็อยู่เขาก็นั่งอยู่แล้วพี่นึกก็หันไปถามเขามันก็คือเรื่องจริงคือเรื่องของเรื่องอ่ะเราก็เหมือนแบบเมาส์กับพี่มิแหละอะไรเงี้ยเราก็เมาส์กันว่าแบบเขาทำอะไรบ้างวะอะไรเงี้ยแล้วในระหว่างที่คน research ข้อมูลนะคะ เรามีการ research ตรงนี้ไปแล้วแล้วเขาก็เลยมีประเด็นนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า คืออันเนี้ยเราต้องบอกก่อนว่าเขากับแพทห่างกัน14 ปี แพทคือพี่เขา ผู้ใหญ่เลยอะ
อ่ะ
การที่เขาจะเคารพเราอะมันลำบากแล้วแพทไม่ได้บังคับ มันไม่ได้เกิดจากการบังคับว่า
อ่ะ
ถ้าเธอไม่ทำแบบเนี้ยฉันจะไม่คุยกับเธอนะไม่แต่เป็นการที่เขามาขอทำ เขาขอทำคือหมายความว่าเหมือนเขาไปดูดวงอะไรของเขามา
อืม
แล้วดวงเขากับดวงเรามันเหมือนข่มกันมันเป็นสัตว์ใหญ่ทั้งคู่ แล้วเขาก็มองว่า ถ้าขัดกับเราอ่ะจะไปได้ไม่รอด
อืม
หมอดูก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเธอต้องไหว้เขาทุกวันจะไหว้ก่อนเนาะ
อ่ะอ่ะ
ต้องไหว้เป็นการแก้เคล็ดว่าให้เขาอ่ะ
แก้เคล็ด
เหมือนให้เขาแบบ
ให้
เราบอก
ให้ เคารพเราเหมือนแบบเรายอมนะ
อืม
อ่าอ่า
เรายอมนะหลังจากไหว้ก็เริ่มขอกราบ
เราตกใจไหม
ตกใจเราบอกว่าตลกแล้วตลกแล้ว เธอฉันไม่ใช่แม่เธอจ้ะ ฉันพูดเลย
ตอนนั้นก็
เออ
ตลกแล้วไหว้ก็ตกใจแล้ว
คือตกใจไปเลย
ขอร้องว่าไหว้เฉพาะที่บ้านพอ
เออ
ข้างนอกก็คือกูดูแก่เลยเข้าใจเปล่า
เหลือแต่ดอกมะลิ
14 ปีเข้าใจเปล่าอย่าได้ยกมือไหว้ข้างนอกเด็ดขาดขอ นางก็แบบเหมือนนางทำแล้วนางรู้สึกดี
อืม
ตอนหลังก็เลยแบบขอเทิดทูนกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้บังคับ อย่างที่บอกเราไม่ได้เราแชร์กันเฉยๆซึ่งพอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นน่ะเราก็จะเห็นแบบคนหลายๆคนหลายๆมุมมองถูกไหมคะแต่สิ่งหนึ่งเลยอ่ะ หลายๆคอมเมนต์ที่แพทชอบเลยคือ เขาเคารพเราดีกว่าเขาตบตีเราไหม
อืม
เขาเคารพเราดีกว่าเขาแบบเอาเปรียบเราไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาทำของเขาแล้วแพทก็ไม่ได้เป็นคนไปบังคับให้เขามาทำอะไรเงี้ย
พอแก้เคล็ดแล้วมันเห็นผลกับชีวิตคู่เราไหมคะ
ดีนะคะคือแพทว่าตัวเขาด้วยแหละคือจริงๆอ่ะ ล่าสุดเนี่ยก็มีคนตั้งคำถามว่าทำไมแพทถึงคบแต่เด็ก
อืม
เปล่าแต่เด็กเข้ามาหา
เอ
คือกลายต้องบอกน้องเราอ่ะก็เด็กนะก็ห่างกับแพทตั้ง13-14 ปี การที่แพทอยู่กับมันมันก็ดึงดูดเด็กเข้ามาหาเราด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ใจจริงๆอ่ะสเปคแรกๆเลยคืออยากได้คนที่อายุมากกว่าอยู่แล้วแต่ในเมื่อมันไม่มีอ่ะแล้วคนที่เด็กกว่าอายุมันเป็นเพียงตัวเลขจริงๆเพราะทุกวันเนี้ย เขาที่เด็กกว่า14 ปีเขามีความคิดมากกว่าคนบางคนที่แก่กว่าแพทอีกหรืออายุเท่าแพทอีกแล้วความรับผิดชอบของเขาอะตลอดระยะปีกว่าที่ผ่านมาค่ะเขาไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย Day one ยังไงวันเนี้ย Day ที่400ของเขาอะก็เหมือนเดิม
มันผ่านสำหรับพี่แพทอย่างเพราะว่า
อ๋อแพทพูดกับเขาแล้วค่ะว่าขอดูอีกสักปีหนึ่ง
มัน อืม
แพทก็ยังพูดกับเขาเหมือนเดิมว่าแพทติดตรงที่ว่าเราห่างกันเยอะเกินไป
อันนี้เท่าไหร่ละปีเท่าไหร่ละคบกันมา
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้ให้สถานะเหมือนเดิม
คือเรารู้กันอยู่สองคนแต่เรื่องจะมาเปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแพทก็คุยกับเขาไปแต่แรกแล้ว
ถือเป็นเคล็ดด้วยไหมอ่ะ
ด้วยค่ะ เขาก็เชื่อเพราะหมอดูก็ทักเขาด้วยเช่นกันว่า อยู่แบบนี้แหละดีแล้ว เขาก็บอกว่าดูหลายๆคนที่ผ่านมาเนาะ
แสดงว่าอีกปีหนึ่งถ้าโอเคก็คือแบบนี่แหละคนนี้แหละที่จะแบบ
อาจจะใช่แพทก็คุยกับเขาเหมือนกันคือแพทก็ยังเหมือนเราผ่านอะไรมาเยอะอะค่ะ เอาจริงๆเลยนะ ยังไม่ เชื่อว่ามันจะดีไ
ได้อีก
อืม
ด้กว่านี้ได้ยาวเท่าไหร่วะ
อืม
ได้เท่าไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยตัวเรายังไม่มั่นใจในตัวเราเลยก่อนหน้านี้เราคิดว่าโอ๊ย คนนี้แหละแต่ก็เป็นเราเองที่แบบโอเคเธอไปเถอะ
อ่า
อืม
เรายังไม่ได้เลยอ่ะเราจะมามั่นใจอะไรกับเขาเราก็เลยบอกว่าเออถ้าเธอยืนระยะได้อีกสักปีเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
แต่คนนี้
แล้วอย่าง
แต่เหมือนความแต่เหมือนความรักครั้งเนี้ยเนาะมันมาตีคู่มากับเรื่องของดวงดูดวง
มีปัญหาอะไร
ดวง
ใส่มูทั้งคู่
อยู่เหมือนกันนะ
อ่ะทุก
เนาะ
คุณพี่นะ
อย่างเลย
ใส่ไปทั้งคู่
เออ
อ่ะโอ้เขาดูดวงบ่อยกว่าแพทอีก
เออ
บอกว่าหนูลูกหนูดูดวงบ่อยนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
นี่เรียกแฟนเหรอ
มัน
หนูลูกค่ะหนูดูดวงบ่อยจังเลยค่ะ
เธอเรียกแฟนมาลูกเลย
คือมันตลกอ่ะเอะอะฉันน่ะเรียกเขามาดูเปิดไพ่ให้ฉัน
เออ เออ
อีนี่ต่อคิวแล้วหนึ่ง
เออ
ดูอะไรนักหนา
เออ
เออ
แล้วเขาจะดูแต่เรื่องความรักอย่างเดียว
เออคือเขาอยากจะให้มันไปในทางที่ดี
ใช่ แพทก็จะแอบถามแบบพี่เขาดูเรื่องอะไรอ่ะ
เออ
เปิดอันแรกเลยคือความรักเป็นยังไง
เออ
แก้ไขยังไง
อ๋อ
คือเราเลยโอ้โหพยายามเยอะเนาะ
เห็นความพยายามตรงนี้
พยายามใช่เห็นความพยายามแบบในการที่จะประคองยังไงก็ได้วะให้อยู่กับอีนี่ให้ได้แบบ นานที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจไหมประทับใจไหมความพยายามของเขา
โอ๊ยจริงๆจะบอกว่า สิ่งที่เขาทำมากกว่ามันทำให้เราแบบ ยังอยู่จุดนี้กันได้อะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ได้เป็นแบบเนี้ยแพทเชื่อเลยว่ามันเราจบไปนานแล้วค่ะ
ไปแล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้มีความมั่นใจตั้งแต่เรื่องอายุอยู่แล้วแต่ว่าเขาพิสูจน์ว่าเฮ้ยอายุมันเป็นเพียงตัวเลขจริงๆจริงๆจริงๆค่ะจริงๆเลยเขาทำทุกอย่างจนแพทแบบ
แล้วเขาอยากอยู่กับเราจริง
เกินไปอ่ะ
พี่แพทเคยถามเขาไหมว่าทำไมเธอต้องทำแบบขนาดนี้อะไรเงี้ย
จริงๆเกินไป ถามบ่อยมาก
แล้วนางตอบว่า
เออ
อยากทำอยากทำให้
เออ เออ
แล้วเขาก็จะพูดเสมอว่าอ่ะเดี๋ยวดูนะจากวันแรกเนี่ย ว่าเขาทำอะไรไว้ วันจนไปเรื่อยๆเลยอ่ะเขาก็จะเป็นอย่างนั้นแพทย์ก็บอกเอาเดี๋ยวขอดูก่อน
เอาอีกปีหนึ่ง
เอาขอดูก่อนเออขอดูก่อน
แล้วพอ แล้วจริงๆพี่แพทได้ดูดวงเรื่องความรักของเขาบ้าง
ไม่คือดูอ่ะส่วนใหญ่อ่ะผิดกันเลยนะเขาจะดูความรักก่อนแพทจะดูงานก่อน
อ่า อ่า
งานเงิน
อ่า
ลูก
อ่า
แล้วค่อยความรัก
ความรัก
เออ
เพราะฉะนั้นอ่ะเขาจะเห็นแล้วว่า step ของแพทอะความรักมันเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตไปแล้วหมายถึงความรักแบบชีวิตคู่อะค่ะ
อืม
มันคือสิ่ง อันดับสุดท้ายไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาเลยรู้ว่าเขาควรจะอยู่จุดไหนในชีวิตเรา
จบ
ถ้าเขาเรียกร้องมากเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ เขาจะสังเกตทุกครั้งเวลาแพทดูดวงหรืออะไรเงี้ยสิ่งแรกเลยคืองานงานดีไหมคะเงินดีไหมลูกชายเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ความรักล่ะถ้าเขาเห็นถ้าเขาอยู่ในชีวิตเขาจะสังเกตเลยว่า1
อืม
2 3 4ของแพทอันดับที่4เลยคือความรักเพราะนั้นถ้าเขาเรียกร้องขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
เออ
เขาจะต้องอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ถูกไหม
แล้วถ้าหมอดูบอกว่าให้กราบเช้ากราบเย็นแล้วพี่แพทโอเคไหม
ถ้าเกิดให้มากกว่ากราบอ่ะ
อะไรนะ
ให้มากกว่ากราบ
ทำอะไรกัน
แบบ
ไม่ต้องแล้วขอร้อง
ก่อน ก่อนออกจากบ้านอ่ะให้สวัสดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยต้องไหม
ไม่ไม่ไม่แค่นี้ก็เยอะแล้วเอาจริงๆแพทก็บอกแค่นี้ก็เยอะแล้วอะไรเงี้ย
เออ
แล้วแพทก็ยังถามอยู่ว่าทำจริงๆหรอวะอะไรเงี้ย
เขาทำแบบนี้มานานแค่ไหน
ตั้งแต่วันแรกที่เขาดูดวงเลยค่ะ
ก็ยาวไปเป็นปีอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ตั้งแต่วันแรกที่เขาดูดวงเลย
เรียก เรียกว่ากราบรายวัน
ทุกวัน
ทุกวัน
กราบทุกวัน
พี่แพทมีวันหยุดไหมคะ
ทุกวันแล้วแพทก็แบบ
วันแม่มีดอกมะลิมาไหม
มี
จริงปะเนี่ย
จริง
คือวันแม่เอาดอกมะลิมาเลยเหรอ
จริงจริงฉันไม่ใช่แม่นะฉันไม่ใช่แม่คุณนะ แต่คือแพทเชื่อว่าเขาเคารพจริง
เขามีมาล้างเท้า
ๆไม่ละค่ะคุณรับไม่ได้
อ๋ออยาก
ไม่
เลย
ล้างเท้าไม่ได้
นะ
ไม่ได้เลยคือแพทก็งงมากพวงมาลัยอ่ะเขาเตรียมให้ลูกเรา
อ่าอ่า
อ่า
แล้วเขาก็มีของเขา
มีของเขาด้วย
เออ
เขาบอกว่าอีกนิดเดียวอ่ะฉันจะแบบอยู่ในจุดที่เป็นแม่เธอแล้วนะเขาบอกว่าเขาสบายใจ
เออ
อ่ะจบ
เรียกว่าตอนนี้เป็น
รักและบูชา
ใช่
แล้ว
แล้วที่บ้านเนี่ยเห็นกันทุกคนนะคะ
แล้วบ้านผู้ชายเขาว่ายังไงที่ลูกชายเขาทำแบบนี้
โอ้แพทก็ถามเขาว่าเขาก็เฉยๆคืออาจจะด้วยความที่
เออ
บ้านเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็โตเองมาตั้งแต่เด็กคือเขาอะไปเรียนที่อังกฤษมา7 ปีกลับมาก็คือเจอฉันเลย
อ่า
อ๋อ
ความผูกพันใดๆอะซึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้แพทรู้สึกแบบไปกันได้ด้วยคือเขารักครอบครัวค่ะเขาอะจะคอยแบบช่วยเหลือครอบครัวตลอดแบบใครกึ้งกลางมาอะไร เราก็จะบอกว่าเธอจ๋า เธอต้องกลับบ้านไปหาแม่เธอทำแบบนี้ด้วยนะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อฉันทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้ว
เขาทำอยู่แล้วไม่ได้เธอไม่ได้พิเศษกว่าแม่ฉันแต่ป้าฉันทำอยู่แล้ว
อ่า เขาเทียมกับแม่ฉัน
แล้ว
ใช่
เขาเที่ยวเขาเป็นเพื่อน
เรียกว่าตอนนี้เป็น
เรียกว่าด้วยรักและเคารพรัก
คุณแม่
ไอ้รักและ
และเคารพ
ด้วยรักและเคารพ
เคารพ
เนาะ
ที่แท้ทรู
แต่แพทก็บอกว่าถ้าทำแล้วสบายใจก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฉายาแพทคุณแม่ลูกสอง
ใช่ใช่